ครับผม สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ เช่นเคยเนาะกับวิดีโอ training ของเพจ PT Drafting Man นะครับ เมื่อครู่นะครับมีinbox นะครับจากแฟนเพจนะครับ สอบถามนะครับเกี่ยวกับ การปรับแก้ชิ้นงานนะครับ การปรับแก้ชิ้นงานว่า ทำเป็นศาลาเนาะศาลาขนาดเล็กเนี่ยครับขนาด4x4นะครับ ตามรูปเลยนะครับใส่ footing อะไรเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ footing มีคานนะครับ มีตอม่อมีเสาเนาะนะครับ ทีนี้ลูกค้านะครับเปลี่ยน ใจนะครับ ขอเป็นขนาด 5x5 หรือ 4x5 นี่แหละนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ วิธีการของเราเนาะเราก็ต้องโอ้โห อันนี้ถ้าเราสร้างแล้วเราก็ต้อง move ออกก่อนเนาะ ใช่ไหมฮะ ก็ต้องขยับนะครับ ขยับเซตนี้นะ ขยับเซตนี้ออกมานะครับ อย่างนี้เนาะ1 เมตรใช่ไหมครับ ขยับนี้ออกมา1 เมตร แล้วก็โอ้โหแก้ชิ้นงานตรงนี้ออกมา แล้วก็ต้องอันนี้มีแค่นี้นะครับ ถ้ามี2ชั้นโอ้โหขยับ กันยาวเลยนะครับ ก็เลย มี extension ตัวหนึ่งนะครับ ฟรีด้วยนะครับ ชื่อว่า T2H Strech by Area นะครับ นี่ไอคอนจะเป็นแบบนี้นะครับ ไอคอนจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดแล้วกันนะครับนี่ T2H Strech by Area นะครับ เป็นเจ้าเดียวกับ T2H Building Structure นะครับ เป็นฟรี extension ที่ ดีนะ น่าใช้นะครับ ไปโหลดมาใช้กันดูนะครับ เอาล่ะ วิธีการใช้งานนะครับสมมติว่านะครับ เอาเบเบก่อนนะครับ ตัวนี้ผมต้องการจะยกเสาขึ้นนะครับ หรือจะหดลงนะครับ ผมออกคำสั่งเวนี้ครับ Strech by area ปุ๊บนะครับ ผมก็ ลากชิ้นงานที่ต้องการ เอาลงนะครับ แล้วก็กดลูกศรกดคลิกเมาส์ซ้ายหนึ่งครั้งครับ คลิกปุ๊บ สังเกตนะครับ มันจะไปตามแกน ให้เราลงมาตามแกนที่เราต้องการเคลื่อนย้ายนะ แล้วก็พิมพ์ตัวเลขที่เราต้องการเอาลง อย่างเช่นผมต้องการเอาลงเนาะ1 เมตรนะครับ1นะครับ enter เห็นไหมครับ ลงมาละ1 เมตรนะครับ ทีนี้นะครับผมต้องการขยาย พวกนี้ออกไปอีก1 เมตรนะครับ ปุ๊บออกคำสั่งนะครับ คลิกตรงนี้นะ แล้วก็คลุมเลยครับ ปุ๊บบริเวณที่เราต้องการขยับนะ ลาก1 enter นะครับ ตรงนี้ครับ ลาก 1 enter เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะมาแล้วนะครับ ผมต้องการนะครับ เคลื่อน เอานี้ขึ้นมาอีกสัก50เซนนะ .5 enter เห็นไหมครับ ง่ายดายนะ ง่ายดายมากๆนะครับ นะครับฟังก์ชันของเขานะครับจะมีการใช้งานอยู่2แบบนะคือ1นะครับคลิกตรงกับไอคอนนะครับกับ2นะคลิกขวานะครับแล้วก็ change mode นะครับ polyline by clicking นะครับเป็นอย่างไรลองคลิกดูครับปุ๊บ ก็จะเป็นประมาณนี้ ในชิ้นงานที่ซับซ้อนเนาะ ประมาณนี้นะครับ อีกสักครั้งครับผม ยืดตัวนี้นะครับผมใช้ polyline by clicking ก็ได้นะครับปุ๊บ แล้วก็มาบรรจบ กด escape ออกนะครับแล้วก็ เอาใหม่ครับเอาใหม่ โหมดตัวนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ขออภัยครับขออภัยนะครับเอาเป็นโหมดตัวนี้ก่อนนะครับ โหมดธรรมดาก่อนนะลากปุ๊บนะครับ เลือก ไม่ถูกนะครับเอาใหม่ผมต้องเลือกอย่างนี้นะครับแล้วก็1 เมตร เห็นไหมครับ ตัวนี้ผมก็จะหดเข้ามาข้างละ50 เซนก็ได้นะ ปุ๊บ แบบนี้นะครับนี่ก็หด เห็นไหมครับ การแก้ไขชิ้นงานนะก็จะไม่มีปัญหาอีกต่อไป นะครับ เดี๋ยวผมขอลองดูเดี๋ยวผมขอไปทำการบ้านก่อน ตัว Change Mode ก่อนนะครับ คลิกขวาโอเคนะครับแล้วก็ close มันก็จะเป็นการเลือก นะครับ อีกทีนะครับถ้าเราใช้ Change Mode เนาะนะครับ ผมคลิกขวานะ คลิกขวา Change Mode นะครับ ผมเลือกปุ๊บสมมติเป็นชิ้นงานที่มีความซับซ้อนนะ คลิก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 ขวาอีกทีครับ กด close มันก็จะเลือกให้นะครับ แล้วก็ดันขึ้นไปแล้วก็ move ได้เลยนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ เพราะว่าหลายคนนะ หลายคนที่เข้ามาติดตามเพจของผมก็จะส่วนมากจะเป็นมือใหม่นะครับ มือใหม่มือเก่าของเราเนาะ ยินดีครับ ผมยินดีนะ ยิ่งถามคำถามได้นะ ผมยิ่งรู้สึกยินดีนะครับ ยินดีตอบคำถามให้ทุกท่านนะฮะ เพราะบางครั้งนะ ผมทำคอนเทนต์ผมก็อยากจะทำให้ทุกคนได้ประโยชน์นะครับ ผมก็อยากจะทำตามใจคนดูนะครับ ไม่ได้อยากทำตามใจตัวผมเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีคำถามนะครับ ผมก็ยินดีจะตอบนะครับ ตอบเป็นคลิปผ่านคอนเทนต์นี่แหละนะครับ เพราะว่าจะได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายเนาะนะครับ ผมก็อยากที่จะถ่ายทอดนะครับ เป็นผ่านคอนเทนต์นะครับ แล้วก็ลูกเพจนะครับ หรือผู้ที่ติดตามผู้ที่ถามก็จะได้ความกระจ่างในข้อนั้นๆนะครับ ก็นะครับฝากกันไว้นะครับ อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ช่องทางการติดตามนะครับ ก็จะมีFacebook นะครับ pt.draft เนาะทั้ง2เพจเลยนะครับ จะมี pt.draft sketchup เนาะแล้วก็ pt.draft revit นะครับ ผมก็มีในส่วนของ revit ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี YouTube Channel นะครับ เป็นpt.draft เหมือนกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับกิจกรรมนะ ถ้าถึง 4,000 Subscribe เมื่อไหร่นะครับ มีแจกนะ มีแจก extension นะครับ จะอุบไว้ก่อนนะว่าเป็นตัวไหนนะครับ รับรองครับเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ มีความสุขกับการใช้ SketchUp นะครับ สวัสดีครับผม